ปอน
อืม
นี่เราอยู่หัวหินแล้วนะ ดูจากเวล่ำเวลาเนี่ยมันก็เย็นละ แล้วถ้าเราจะไปรถสามแถว
สองแถว
ถ้าเราจะไปรถสองแถว
สามแถว
ถูกแล้ว ถ้าเราจะไปรถสองแถวเนี่ยมันจะไม่ทันเวลาเอานะมีทางเลือกอื่นไหมเนี่ย
อย่างนี้พี่ ปอนว่ามันต้องมีทางออก เรามีเงินคนละตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะไปแว้นมอเตอร์ไซค์กันดีกว่า
<laughs> หน้าอย่างพี่เนี่ย ไม่เหมาะกับการแว้นมอไซค์หรอกเว้ย อย่างพี่เนี่ย มันต้องเป็นสกอยว้าย บ้าถ้างั้นพี่ว่าเราไปกันดีกว่านะ
อืม
ไป นี่ ยังไง
อ้าว
ตกลงจะซ้ายหรือจะขวาเอาสักทางสิ
ไม่ได้ไปทางนู้นหรอ แล้วเมื่อกี้ไปทางไหนอ่ะ
มอไซค์ไปทางนี้
อ้าว
ฝั่งโน้นขี่ช้าง
โอ้โหแรงมากเดี๋ยวก็ไปมอเตอร์ไซค์ดิไปดิ
เออ ทางนี้เออ เอ๊เหมือนอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไง เออนี่ร้านมอไซค์หรือขายลูกอมคะเนี่ย
ลูกชุบหรือเปล่า สี่
สีหวานมากแต่ละคัน ไปเลยดีกว่าปอน
ไป
จะได้ขี่มอไซค์เที่ยวเล่นในเมืองนะ
ไปเถอะอยากเที่ยวละ
โอเคฮะ เอ้ย พี่สวัสดีคร
พี่ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ อยากได้ลูกกวาดเนี่ยสักคันหนึ่งครับพี่
รถมอเตอร์ไซค์
สีหวานมากแต่ละคัน
เออ
ค่าเช่า คันเท่าไหร่ครับ
วันละสองร้อยครับ
วันละสองร้อยต่อสามสามคัน
วันละสองร้อย คัน
อ๋อคันละสองร้อยพี่ร้องโอ้เลย คันละสองร้อยนะพี่นะ
คือ อย่างนี้คือต้องต้องกี่ชั่วโมงอะครับหมายถึงว่ายี่สิบสี่เลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือตั้งแต่ถ้าสมมติเข้าหกเย็นก็คืนหกเช้าอะไรอย่างนี้
ก็หกเย็นอีกวันหนึ่งยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ไม่ใช่สิบสอง
เออครับ
เออมุกเล่นเล่นมุกเล่นเล่นอ่ะปอนดำเนินการแลกลงแลกบัตรจ่ายสตุ้งสตางค์กับพี่เขาเลยไป
<laughs> ได้ได้ ก็เดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวพี่ลองรถตรงนี้นะปอนนะ ไปขึ้น
เป็นไงรถโอเคป่ะ
โอเคโอเคเรียบร้อย
ไปดิ พี่ต้องขี่นะ
นี่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์อย่างปลอดภัยเนี่ยเราต้องใส่หมวกกันน็อกปอน
ไหวปะเนี่ย
ไหวสิเนี่ยหมวกนี้วางนี่ก่อน
อืม
เออต้องใส่หมวกดี
เดี๋ยวเดี๋ยว หมวกเขาใส่ที่หัว นี่มันหน้า
ๆต้องใส่ถูกต้อง
ถูกต้องดิ
หมวกกันน็อกนี่เดี๋ยวจะ safe อะไรก็ต้องใส่ถูกต้อง
เออ เออพี่ครับ
ฮะ
ไปตัดแว่นนะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
เออ
เออให้มันถูกนะ
ต้องอย่างนี้
เฮ้ยผิด
ถูกแล้ว
ไปไปไป
Let's go
ไปเลย
โอ้นี่ไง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 
ไปไง ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อนี่ไงปอน
ถึงแล้วนี่ไงเลสโบโบ
เออ
อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ครับพอดีผมสองคน search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วก็เจอที่พักที่นี่ฮะเลโบโบ
ค่ะ
อยากจะสอบถามเรื่องห้องพักฮะ
ค่ะ
อยากได้แบบว่า คุณภาพเนี่ยแบบฮิลตัน นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยแบบโฮมสเตย์
โอ้โหดูดูไฮโซเนาะ
<laughs> เออมีมีห้องแนะนำยังไงบ้างครับพี่
ก็ที่นี่จะมีห้องพักสองแบบแบบถ้ามาสองคนก็คือจะเป็นห้องใหญ่แล้วก็ห้องเล็กสำหรับคนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเป็นเตียงเดี่ยวเลยหรือว่า
ถ้าคนเดียวคือเป็นเตียงเดี่ยวสามฟุตครึ่งสำหรับนอนคนเดียวอะค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นห้องใหญ่ก็เตียงอ่าเตียงหกฟุต
ครับ
อ๋อ
เตียงใหญ่เลย
ส่วนราคาเท่าไหร่ครับพี่
อ่าถ้าเป็นเตียงใหญ่มีทีวีก็สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ถ้าไม่มีทีวีสามร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้องพัดลมห้องแอร์ฮะ
ที่นี่ไม่มีแอร์ค่ะพัดลมหมดเลย
ไม่มีแอร์นะครับก็นอนชิลๆสบาย
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอขอหนึ่งห้องแล้วกันนะฮะพักสองคน
ค่ะเป็นห้องสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
โอเค
ถึงแล้ว
โอ้ย
นะคะห้องนี้จะเป็นห้องสี่ร้อยห้าสิบอะค่ะ
น่ารักอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โหบรรยากาศกว้างนะอันนี้อันนี้คือ
ห้องเอ๋ดี
อันนี้คือชั้นล่างใช่ไหมครับพี่
ชั้นล่างค่ะ
แล้วชั้นบนก็มีอีก
ชั้นบนจะเป็นห้องสำหรับคนเดียว
ครับ
อ่าคนเดียวที่อ่าเป็นเตียงสามฟุตครึ่งอะค่ะ
อืม
ครับ
สองร้อยเก้าสิบอันนี้คือไม่มีทีวี
อื
อ๋ออยู่ข้างบนเลย
ม
ใช่แล้วก็ถ้าจะดูทีวีก็สามร้อยสี่สิบสำหรับคนเดียวแล้วก็จะเป็นห้องสองคนไม่มีทีวีอยู่ข้างบนคือสามร้อยเก้าสิบ
ครับ อุ้ยมีหลายราคามาก
อืม
ค่ะ
หลายไซส์
เลือกได้เลยนะบางคนไม่ชอบดูทีวี
มาคนเดียวสองคนได้
บางคนพกโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมาอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าเปิดเพลงฟังในห้องก็อาจจะไม่ต้องพึ่งทีวี
อ่า ใช่ เพราะว่าที่นี่มี
อืม
Wi-Fi ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฟ้รี
โอ ยสบายเลย
แจ๋วเลยฮะแจ๋วเลยฮะพี่ครับราคานี้นี่รวมอาหารเช้าไหมพี่
ค่ะ ค่ะ อาหารเช้าไม่มีค่ะแต่ว่าจะมีเอ่ ไมโครเวฟแล้วก็น้ำร้อน
ครับ
อืม
เครื่องปิ้งขนมปังตู้เย็นคือใช้ส่วนกลาง
อืม บริหาร
บริ
อืม
จัดการตัวเองได้เลย
ค่ะใช่
ซื้อมาทำเอง
มีบะหมี่มีอะไรงี้ก็ต้มที่นี่ได้เลย
ก็ เดินไปซื้อโต้รุ่งตรงนี้แล้วก็เข้าอ่า
อ๋อตรงนี้ได้เลย
อืมไปเดี๋ยวเก็บของก่อนดีกว่า
ใช่
ได้ได้ครับก็เดี๋ยวเอาห้องนี้แล้วกันพี่
เออ
<laughs> ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมสองคนเก็บของคืนนี้เราท่องราตรี
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณครับพี่
อ่า
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
นี่ปอน
น่ากินมากเลยอะ
หลังจากที่เราสองคนเอาข้าวของไปเก็บที่พักเรียบร้อย
ครับ
นะครับหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นค่ำคืนที่เราจะไปท่องราตรีกันพร้อมที่จะท่องราตรีกับพี่หรือยัง
พร้อมแล้ว
แอดหัวหินที่นี่
อ่า
ท่องราตรีนะ
ท่องราตรี
อ่ะถ้างั้นท่องตามพี่ครับ
ครับ
ราตรี
รา
ราตรีรา
ตรี ราตรี
ตรี
ระ
ราตรี
เฮ้ย
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วครับไปลุยกันดีกว่า
ไป
ปอนปอนเอ่อปอนเดินพาพี่ผ่านมาหลายร้านแล้วเนี่ย
ครับ
คือเมื่อไหร่จะหยุดพาพี่กินสักทีเหมือนที่เราหยุดอยู่ตรงเนี้ย
ก็เห็นเดินอยู่
เมนูอยู่เนี่ยจะสั่งได้หรือยัง
ก็ก็หิวเหมือนกัน
เอานะเอานะเอาเลยนะ
เอาดี เออ
ไม่ไปที่อื่นแล้วนะ
ไม่ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเคฮะดูเมนูเลยปอน
มาตั้งแต่เย็นแล้วหิวมาก
เอาอะไรสั่งให้พี่หน่อย
จริงๆมาหัวหินนี่เขาบอก ของซีฟู้ดอร่อยนะพี่
คือมาที่นี่ทั้งทีเนี่ยปอนไอเราก็จะกะเพราหรือว่าจะแบบว่าข้าวผัดอะไรเงี้ยมันก็
ใช่
basic ไป
ต้องซีฟู้ด
ซีฟู้ดทะเลเท่านั้นที่นี่ ครับ
ครับ ครับผม
ถูกต้องครับเจ๊ครับ
ครบเลย
จัดไป
อืม
เดี๋ยวถ้าอาหารมาลงแล้วเนี่ยอาจจะต้องทำเวลานิดนึง
เอ้าทำไมเพิ่งหัวค่ำอยู่เลยอะพี่
เพราะว่าพี่มีนัดน้องไว้
จริงเหรอ
ที่ตลาดที่เราจะกำลังจะเดินทางไปเนี่ย เออรับรองว่าได้เจอน้องพี่เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน
ทำไมไม่เห็นบอกก่อนเลย
เอ้ยเดี๋ยวเจอเลยเอ้า
เยอะปะ
มาพอดีเลยครับ
อ๋อ
ยำปลาหมึกมาแล้ว
โอ้ยนี่ไง
แต่ก่อนไปคอนเซปต์เดิมเราแบบแฟร์ๆเลยคอนเซปต์เดิมพี่ชัดเจนอยู่แล้ว
อ่ะฮะ เออ อืม
เจ๊ครับเก็บเก็บตังค์เลยครับเจ๊
เดี๋ยว
เก็บตังค์เลยเก็บเก็บ
เดี๋ยว
เก็บเก็บที่คนนี้นะฮะ
เฮ้ยพระ
เฮ้ยปอนปอนปอน
เฮ้ย
รองเท้า
เออสวยอะ
ข้างละสามสิบห้า เฮ้ยปกติเขาเขาขายเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ
เก๋ เอ๊ะทำไมอันนี้ขายเขียนข้างอะ
เออเออเดี๋ยวนะนะอันนี้อันนี้เลือกเลือกได้ตามสบายเลยนะพี่
คือคละเลยเหรอครับ
featuring กันได้ อันนี้แหละครับสองคนสามข้าง
สองคนสามข้าง
เดี๋ยวผมสลับวันกันใส่
ไม่คือ ปกติก็ใส่คนละข้างอยู่แล้ว
จ่ายตังค์ปอน
เอ้าจ่ายเองดิ
อ้าวสัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ปอนจะเลี้ยงพี่ไม่รู้แหละปอนอาจจะไปสัญญากับพี่ในฟงในฝันอะไรเงี้ยแต่พี่นับหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้ง ตั้งแต่ เดี๋ยวตั้งแต่
พี่นับหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่ไปไหนด้วยกันมานี่เคยจ่ายเองปะ
ก็แล้วแล้วปอนจะมาทวงพี่ทำไมพี่ก็ไม่เคยจ่ายไงพี่ก็คงคอนเซ็ปต์ของพี่อย่างนี้
เออเดี๋ยวออกให้ก่อนนะ
พี่ก็ไม่เคยจ่ายแล้วปอนจะมาทวง
นี่ลงบัญชีแล้วนะลงบัญชีแล้ว
เออปอนครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ตลาดชิคาด้าเรียบร้อย
ครับ
นะครับพี่นัดรุ่นน้องพี่ไว้
ไหนฮะ
นี่ไงข้างหลังนี่ไง
จริงเหรอ
น้องพี่นี่เป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี
อ่า
ซึ่งน้องๆครับเขามีโครงการดีๆที่จะไปช่วยเหลือน้องๆที่นู่นเลยครับแก่งกระจาน
อะไรครับ คือช่วยเหลือน้องๆอะไรที่แก่งกระจาน
เน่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 
อ๋อ
โรงเรียนบ้าน แม่ขเมย
คือแบบเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนใช่ไหม
ถูกต้องนี่น้องๆเขากำลังจะมีการตั้งกล่องรับบริจาคนะครับในการที่จะไปช่วยเหลือน้องๆข้างบนวันนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยน้องๆดีกว่า
ครับ
มาดูซิว่าเงินแสนที่เขาอยู่ในกล่องแล้วเนี่ย พอเรามาช่วยแล้ว
จะได้
จะเพิ่มได้สักสิบกี่สิบบาท
ชวบชวบ ชวบชวบ ชวบชวบโว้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 
ใครเคยเพ้อลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเรา เป็นรักลอง ใครที่มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่หัวหินอย่าลืมนะครับที่ตลาดแห่งนี้ตลาดแห่งนี้ครับมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความโดดเด่นแตกต่างจากตลาดอื่นตรงที่ว่าส่วนใหญ่นะงานขายที่นี่เนี่ยจะเป็นงาน handmade
ครับ อ่า คือแบบทำเอง
งานทำมือเลย
เก๋ๆเออ
ถูกต้องชิ้นเดียวในโลกอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งครับที่นี่เนี่ยจะมีการแสดงเยอะแยะมากมาย
ครับ
หาดูได้ยากและที่สำคัญ
อ่า
ฟรี อันนี้อันนี้ตั้งเสียงแล้วใช่ไหมพี่
Hello
ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นยังมั้งครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ปอน
ไหนลองดีลองดี
เฮ้ยโอ้ยงานงานดีงานเนียน
สวยป่ะ อืม
ตัวนี้ยี่ห้อหัวหินด้วย
ยี่ห้อหัวหินด้วย
อุ้ย สิงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นยี่ห้อของที่นี่เลย
เออไม่มีที่ไหนนะ
ทำเอง ทำเองใช่ไหมพี่ เจ๋งมาก นี่เริ่มคอแห้งหรือยังเดินมาสักพักหนึ่ง
เริ่มละ
พี่จะพาไปชิมร้านชาที่เด็ดที่สุด
จริงเหรอ
ในหัวหินเลยพาไปร้านนี้เลย
ร้านอะไร
กูชาชัก
อะไรนะ
กูชาชัก
เอ้า ทำไมต้องหยาบคายอ่ะพี่อุ้ง
เอา และตอนนี้เราถึงแล้วครับร้านกูชาชักคอนเซ็ปต์เขา
เออ โอ้ยหิวแล้วว่ะ เอออุ้ย
อุ้ย
พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
เออมามาที่นี่อยากจะกิน
ตกใจเลยอะ
ชาชักนะครับพี่คืออยากจะถามมีข้อสงสัยครับพี่
ครับ ใช่
ทำไมถึงชื่อกูโรตีล่ะครับพี่
มาร้านนี้เป็นกันเองครับ
อ๋อ
ชื่อก็บอกเลยครับว่ากูเป็นกันเอง
เออ
แจ๋วเลย
ครับ
เออ
พี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
แจ๋วเลย
เออ
ใช่ครับ
งั้นผมขอชาชักหนึ่งที่ปอนเอาอะไร
ปอนก็เอาเหมือนกันดีกว่า
ชาชักนะเป็นชาชักสอง
ใช่
สองแก้วเลยนะครับ
พี่แล้วถามอีกนิดนึง
ครับผม
โรตีเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับมีป้ายมีป้ายติดอยู่แนะนำเยอะแยะมาก
ครับ
อืม
โรตีนี่จุดเด่นเป็นยังไงครับพี่
ของเราจะเน้นโรตีกรอบครับจุด
กรอบ
กรอบ
ครับ จะบางกรอบ
บางด้วย
ใช่ครับ
มาแล้วครับพี่ครับสุดยอดฮะ
โอ้ยมาแล้ว โรตีเลยนะ
โรตีทิชชู่
อ๋อ
สุดยอดอันพี่นี่โรตีแล้วทิชชู่ฮะ
อันนี้ชื่อจะเอาของจริงอะครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะปอนนี่ปอนชิมโรตีไปนะเดี๋ยวพี่ชิม
ได้ได้ได้
ชาก่อนกรอบบางมากอ่ะ
เดี๋ยวนะ อืม
เฮ้ยเออ
กรอบบางหวานมัน
เฮ้ยอร่อยมาก เหนื่อยไหมเนี่ยวันนี้
เหนื่อยนิดนึงแต่สนุกนะ
เหนื่อยนะ โอเคโอเคได้อยู่
คือแบบมันเป็น feel ที่แบบว่าเที่ยวกลางคืนมันสวยเออ
ได้หลายบรรยากาศ ทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะครับได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆด้วย
คือปกติเวลามาหัวหินเนี่ย ก็จะแบบว่าเที่ยวแต่กลางวันไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีโปรแกรมต่อไหมหรอ
อืม เป็นอีกมุมหนึ่งนะในมุมกลางคืนแต่ว่าคือวันนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยพรุ่งนี้มีโปรแกรมต่อแน่นอนอย่างที่ปอนบอก
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ไป ไปสลายโตดีกว่า
สลายโตดีกว่า ช่วงเช้านี่ควรจะมาทำอย่างยิ่งคือการใส่บาตร
ครับ
ตอนเช้า นะครับอ่ะลุยเลยว่ะปอน ชุดเท่าไหร่ครับ สามสิบห้านะครับเอาสองสองชุดนะครับ นี่นอกจากเราได้เที่ยวกันแบบว่าชิลๆแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืน
อิ่มใจ ครับ
เช้านี้นะครับอิ่มบุญกันตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
นะครับพี่อิ่มบุญแล้วแต่ยังท้องยัง
หิวแล้วใช่ไหม
ยังว่างอยู่เลยอ่ะเออหิวแล้ว
เช้าเช้าแบบนี้
มีเนี้ยมีอะไรแนะนำไหมฮะ
อย่างพี่ยุ่งอยากจะทานอะไรข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
อ่าฮะ ครับ
นะครับร้านนี้เลยเดี๋ยวพาไป
เฮ้ย
ร้านเจ๊กเปียะ
เจ๊กเปียะ
ไป
อยู่ในตลาดนี้เอง
เดินไปถึงแล้วเนี่ยได้
น่าสนใจครับปอน
ไปเดินไปดีกว่า
ไปเดี๋ยวจะได้อิ่มท้องต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยคนเยอะมากปอนดูดิ โอ้โห ดีเจเสียงดังเลย
เออจุดที่รวมทุกอย่างใครอยากจะทานอะไรตอนเช้าเนี่ย
อ่า
มีหมดทุกอย่าง
ที่นี่เลยนะปอนอะไร
มาลองต้มเลือดหมูดีกว่า
ต้มเลือดหมูเอาต้มเลือดหมูสองนะครับครับผม เจ๊เสียงดังฮะ
เอาเป็น
น้ำ
ชาเย็นครับ
สองเลยครับเจ๊ครับ โอ
โอ้้
เป็นไงฮะอุ้ยหน้าตาน่ากินมากปอน
ต้มเลือดหมู ดูดีมากเลย อ๋ออิ่มละ
ได้ต้มเลือดหมูตอนเช้าๆแบบนี้นะพร้อมข้าวเปล่าปอน
ครับ
มีพลังมากๆ
เขาบอกว่าถ้าทานต้มเลือดหมูตอนเช้าเนี่ยจะได้สารอาหารครบเลยพี่ยุ่ง
เอาเหรอ
ใช่
เออเออดีซึ่งเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับและหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคงเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ครับ
นะสำหรับทริปที่เรามาท่องเที่ยวในยามค่ำคืนที่หัวหิน เมื่อคืนครับพี่ครับเออ
อ๋อ สนุกมากเลย
สนุกมากครับพี่ โอ้โหแจ๋วมากเลย
ครับผมอันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
คุณหมวกนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ทริปนี้เป็นไงบ้างปอนอ่ะ
ว่า สนุกนะชอบอ่ะ
โอเคใช่ไหม
เออมันแบบแปลกดี
พี่ว่าทริปนี้เนี่ยแจ๋วมากเลย
อืม
แล้วก็ชิลมากเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวลักษณะแบบว่า ไม่ต้องออกแดดเยอะมากอะไรอย่างนี้
ไม่คือเป็นพวกแบบโดนแดดไม่ได้ไง
มนุษย์ค้างคาวเออทริปนี้ครับปอนนอกจากเราจะได้ภาพความทรงจำดีๆภาพความทรงจำที่สวยงามแล้ว
ครับ อืม
เรายังได้บุญด้วย
ชอบเมื่อคืนมากเลยอ่ะน้องๆ
น้องพี่เป็นไงน้องพี่เป็นไง
เจ๋งมาก
นะสนุกสนาน
น่ารักอืม
แล้วก็ช่วยกันเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมด้วยช่วยกันทำบุญด้วยอะไรด้วย
ครับ
นะครับ นี่เดี๋ยวทริปหน้านะ พี่สัญญาเลย
อืม
เดี๋ยวจะจัดทริปที่แบบว่า แจ๋วแจ๋วเจ๋งเจ๋ง ให้ปอนโดยเฉพาะเอ้ย
จริงเหรอเฮ้ยเห็นสัญญามาหลายทริปแล้วนะ
แน่นอน เฮ้ยแล้วก็เคยผิดหวังไหมล่ะ
เออแต่โอเคอย่างทริปนี้ก็โอเค
เออ
ก็พี่รุ่งก็อย่าลืมแล้วกันทริปหน้าก็จ่ายให้บอลบ้างก่อนละกัน
ครับ ทริปไหนนะทริปไหนนะถ้าพี่ออกคนเดียวแล้วปอนไม่จ่ายนี่ เรื่องใหญ่นะเฮ้ย
ไม่ก็สลับกันจ่ายคนละทริปอยู่แล้วไงเออ
เออ แล้วเดี๋ยวนี้พี่นัด พี่นัดพี่ชายพี่คนหนึ่ง
ใครอีกอะ เมื่อวาน
พี่พี่รอพี่รอ
เมื่อวานก็นัดน้องวันนี้
พี่รอพี่รอฟท
อ
รถืไฟไทย
ม